คุณลุงครับช่วยเล่าเกี่ยวกับสะพานแกดำให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงเนาะตำนานครับผม
เป็นสะพานไม้แกดำที่เห็นอยู่นะครับ ก็มีการปรับปรุงมาหลาย หลายยุคหลายสมัย แรกๆตรงที่ตรงนี้จะเป็นลำห้วยผ่านครับ เป็นลำห้วยผ่าน ว่าพอกรมชลประทานสร้าง คันดินขึ้นมาเพื่อกั้นน้ำฝายน้ำล้น มันก็จะเป็นน้ำเอ่อครับที่ก็เป็นน้ำเอ่อทำให้การติดต่อทั้งสองบ้าน อันนั้นบ้านหัวขัวครับซึ่งเป็นบ้านน้อยเป็นบ้านน้อยของหมู่บ้านนี้
อืม อืมครับผม
ก็ไปใช้ติดต่อกันทางการ เรียนบ้างครับนักเรียนไปเรียนแล้วก็ การทำบุญตักบาตรซึ่งบ้านน้อยจะมาทำบุญที่บ้านใหญ่จากนี้แล้วก็การเกษตรครับการทำนา ทีนี้พอ พอ ชลประทานสร้างฝายน้ำล้น น้ำเอ่อก็จำเป็นที่จะต้องมี การทำสะพานข้ามเพื่อ ใช้ความรวดเร็วครับถ้า ถ้าไปทางคันดินทางโน้นนะครับมันก็จะเป็นระยะทางที่ไกลมาก
ไกลก็เลยสร้างสะพานแกดำขึ้นมา
ไกลครับก็ต้องสะพาน เมื่อก่อนเป็นรูปสะพานอยู่แล้วครับตอนเป็นห้วยนะแต่ว่าก็เป็นสะพานเล็กๆ
ครับ
แต่ว่าพอมาเป็น ฝายน้ำมันก็จะต้องยาวขึ้นนะครับ ทีนี้คุณพ่อกร ครับซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนฝั่งนู้นนะครับ
ครับผม
มีโรงเรียนครับมีโรงเรียนฝั่งนู้น
สมัยก่อนมีโรงเรียนเนาะ
ครับมีโรงเรียน
สะพานนี้ก็ใช้ในการ
ใช้ในการ
เดินไปโรงเรียนเนาะ
ให้ให้นักเรียนไปโรงเรียนซะส่วนใหญ่ครับจุดประสงค์จุดประสงค์หลักครับแต่ว่าจุดประสงค์หนึ่งก็คือไปทำนาครับคนที่
ให้โรงเรียนเดินไปโรงเรียนอ๋อ จุดประสงค์ อื ม
คนที่อยู่บ้านนี้แล้วมีนาฝั่งโน้นนะครับก็ต้องไปทำนา ทีนี้พอ หลายปีขึ้นหลายปีขึ้นก็ จากสะพานอาจจะเป็นเมื่อก่อนเป็น ไม้แป้นแป้นเดียว
ครับ
ไม้ไม้เรียงเดี่ยวครับไม้เรียงเดี่ยวแต่พอไปไปมาก็ตีเป็นสะพานที่กว้างเมตรกว่าๆครับ
ครับครับ
แล้วก็เป็น เป็นระนาดครับเป็นระนาดฝั่ง
ครับ
เพื่อให้ข้ามได้สะดวกขึ้นครับ
อืม
ก็ สักประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ครับที่กรมชลประทาน มาปั้นคันดิน แล้วก็ทำให้น้ำมันเอ่อนะครับก็นับนับจากนั้นแล้วกันแต่ว่าก่อนหน้านั้นเป็นห้วยก็มี
อืม
ก็มีสะพานเล็กๆอยู่เหมือนกันครับเป็นลำห้วยนะครับเมื่อก่อนเป็นลำห้วยก็มีสะพานเล็กๆอยู่เหมือนกันที่ ได้ข้ามไปข้ามมา
น้ำน้ำเคยท่วมไหมครับนี่สะพานนี้
ปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ สองพันสองพัน ห้าร้อยเจ็ดครับ คันดินขาดเลยครับ กรมชลประทานนี่ต้องต้องสร้างต้องรีบซ่อมเพื่อเพื่อ อุดน้ำครับ ขาดเลยครับไอ้คันดินนี่ขาดเลย ครับเป็นเป็นเรียกว่าน้ำมาเยอะครับ
ก็คือสะพานนี้ไว้สำหรับข้ามแบบสองหมู่บ้านเนาะ
สองหมู่บ้านนะครับก็มีสามสี่อยู่สองหลักครับไปเรียนหนังสือมาทำบุญ
สองหมู่บ้านไปหากันเนาะ ครับทำบุญเรียนหนังสือ
อ่าข้ามไปการทำนา
ครับทำนา
แล้วก็ติดต่อระหว่างกัน
ติดต่อระหว่างกัน
ญาติญาติครับก็
ก็เลยเป็นตำนานของคำว่าสะพานไม้แกดำ
เป็นตำนานครับสะพานไม้แกดำ
โอเคครับ
ครับ
ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณลุงมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับครับ
ครับอย่าลืมกดสับตะไคร้นะครับสะพานไม้แกดำครับผมอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับผมสะพานไม้แกดำนะครับตำนานก็จะประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับมะม่วงกล้วย Studio ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เอ้า ขอบคุณครับสวัสดีครับผม